ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่งมีนา ห้าสอง นะครับ <coughs> โจทย์กำหนดให้ x y z สอดคล้องกับระบบสมการ สอง x ลบ สอง y ลบ z เท่ากับลบห้า x ลบ สาม y บวก z เท่ากับลบหก ลบ x บวก y ลบ z เท่ากับสี่ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง เราอ่านตามนี้เนี่ย การแก้ระบบสมการสิ่งแรกที่เราจะนึกถึงเลยโดยปกติ ถ้าเป็นความรู้ม.ปลาย เราจะนึกถึงเรื่องของเมทริกซ์ คือการเปลี่ยนจากสมการต่างๆ ให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็น สอง ลบ สอง ลบ หนึ่ง หนึ่ง ลบ สาม หนึ่ง ลบ หนึ่ง หนึ่ง ลบ หนึ่ง เราเรียกเมทริกซ์ตัวแรกนี้ว่าเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ เราเรียกเมทริกซ์ตัวแรกนี้ว่าเมทริกซ์สัมประสิทธิ์ หลังจากนั้นให้เอามาคูณกับเมทริกซ์ของตัวแปร ก็เป็นตัวแปรของเราคือ x y z เราจะเขียนในแนวตั้ง แล้วเท่ากับเมทริกซ์ของผลลัพธ์ ผลลัพธ์ก็เขียนอยู่ในแนวตั้งนะครับ ทีนี้มันก็ตรงกับ a คูณ x เท่ากับ b หลักการของการแก้สมการ a คูณ x เท่ากับ b ของเมทริกซ์นั้น เราจะทำโดยมี สาม วิธี วิธีแรกคือ ย้ายไปทำเป็น a inverse b คือการ take เหมือนกับการคูณ a inverse เข้าไปทั้งสองข้าง แล้ว a inverse ชนกับ a ก็เลยกลายเป็น i ก็เลยออกมาเท่านี้ หรือหลักการที่สอง เราใช้เป็น Cramer กฎ Cramer กฎของ Cramer เนี่ยก็คือการหาทีละตัวนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันใช้ไว้สำหรับหาทีละตัวมันจะไปทำงานได้เร็วนะครับ ถ้าอยากหา x ก็ให้เอาตัวนี้ลงไปแทนในหลักที่หนึ่ง แล้วหา det แล้วส่วนด้วย det ของตัว a นะครับ ถ้าอยากหา y ก็ไปแทนในหลักที่สอง แล้วก็หา det ส่วนสุดท้ายก็คือพวกเมทริกซ์แต่งเติม ซึ่งทั้งสามวิธีนี้เนี่ย พี่แบงค์บอกเลยว่าในข้อนี้มันทำเรายาก ถ้าเลือกได้ เราจะไม่ค่อยไปยุ่งกับเมทริกซ์อะครับ เราใช้การแก้ระบบสมการสามตัวแปรธรรมดาสามสมการได้ไหม มันง่ายกว่าไหม มีสมการที่หนึ่ง สมการที่สอง สมการที่สาม ในข้อนี้เนี่ย พี่แบงค์เห็นสมการที่สองกับสมการที่สาม สัมประสิทธิ์ของ x กับ y อ่ะ มันแค่ตรง เอ่อ x กับ z อะครับ มันตรงข้ามกันใช่ไหม ถ้าพี่แบงค์จับสองสมการนี้มาบวกกัน เอาสมการที่สองบวกสมการที่สาม จะเกิดอะไรขึ้น x กับลบ x ก็หายกันไป z กับลบ z ก็หายกันไป ก็เลยเหลือลบ สอง y มีค่าเท่ากับลบหกลบ เอ่อ ลบหกบวกสี่ก็กลายเป็นลบสอง y เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับหนึ่งป่ะครับ โอเคไหมครับ พอพี่แบงค์รู้ว่า y คือหนึ่ง หลังจากนั้นพี่แบงค์เอา y เท่ากับหนึ่งตัวเนี้ย ลงกลับไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งจะกลายเป็น สอง x ลบสองคูณหนึ่งลบ z เท่ากับลบห้า ก็กลายเป็น สอง x ลบสองลบ z เท่ากับลบห้า ย้ายลบสองไปอีกข้างหนึ่งฝั่งนี้เหลือเหลือ สอง x ลบ z ย้ายลบสองไปก็เลยกลายเป็น ลบห้าบวกสองก็กลายเป็นลบสาม ก็เลยกลายเป็นเหลือสองตัวแปรระหว่าง x กับ z พี่แบงค์ทำแบบนี้อีกในสมการที่สองหรือสมการที่สามก็ได้ ในที่นี้พี่แบงค์เลือกแทนในสมการที่สองนะครับ ก็เลยกลายเป็น x ลบสามคูณหนึ่ง บวก z เท่ากับลบหก ก็เลยกลายเป็น x บวกเอ่อ x ลบสาม บวก z เท่ากับลบหก x บวก z เท่ากับลบหกบวกสาม หรือก็คือ ลบสามนั่นเอง ในที่นี้ตัวนี้เป็นสมการที่ สามเอ่อเป็นสมการที่สี่ แล้วตัวนี้เป็นสมการที่ห้า ถ้าพี่แบงค์แก้สมการสองสมการนี้ทำไงดี เห็นไหมว่า z มันเท่ากันอยู่ จับสมการที่สี่กับสมการที่ห้า บวกกัน ลบ z ตัดกับ z ทิ้ง สอง x บวก x ก็กลายเป็น สาม x มีค่าเท่ากับ ลบสามบวกลบสามคือลบหก x เดียวก็คือลบสอง พอพี่แบงค์ทราบว่า x คือลบสอง ก็เอา x ลงไปแทนค่า ในสมการที่สี่หรือสมการที่ห้าก็ได้ ในที่นี้พี่แบงค์เลือกแทนในสมการที่ห้า นะครับ ก็กลายเป็นลบสองบวก z เท่ากับลบสาม z เดียวก็เท่ากับลบสามบวกสอง หรือก็คือ z ก็คือลบหนึ่ง เท่ากับตอนนี้เรารู้หมดแล้วนะ y x แล้วก็ z x คือลบสอง y คือหนึ่ง z คือ ลบหนึ่ง โอเคเอาลงไปแทนค่าคราวนี้เช็คคำตอบว่าข้อใดถูก ถ้าอย่างในช้อยหนึ่งถ้าอย่างในช้อยหนึ่ง ถ้าพี่แบงค์เอาลงมาแทนค่าก็กลายเป็นลบสองยกกำลังสอง บวกกับหนึ่งยกกำลังสอง บวกกับลบหนึ่งยกกำลังสอง ลบสองกำลังสองคือสี่ บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งก็คือหก อ้าวช้อยนี้ถูกเลย มาดู choice สองบ้าง ตรวจสอบว่าจริงหรือเปล่า ลบสอง บวก y คือหนึ่ง บวกกับ z คือลบหนึ่ง บวกหนึ่งลบหนึ่งหายไป งั้นก็เหลือลบสอง อ่ะอันนี้ผิด เอา x คูณ y คูณ z ก็คือกลายเป็นลบสองคูณหนึ่งคูณลบหนึ่งซึ่งก็คือสองอันนี้ก็ผิดอีก x คูณ y หาร z ก็คือลบสองคูณหนึ่งหารด้วยลบหนึ่ง ลบตัดลบ ก็เลยเหลือสองอันนี้ก็ผิดอีก ดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบช้อยหนึ่งครับ อย่าลืมนะครับ ปกติ เราอาจจะแก้ระบบสมการโดยใช้เมทริกซ์ แต่ถ้าเลือกได้ใช้การแก้ระบบสมการแบบปกติจะง่ายที่สุดนะครับ นอกจากว่าถามหาแค่ x ตัวเดียว หรือ y ตัวเดียว หรือ z ตัวเดียว เราใช้กฎคราเมอร์ ก็อาจจะดีกว่าก็ได้ โอเคนะครับ